LV Vintage นะคะ รุ่นขายดีนะคะฮอตมากมากๆเข้าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะแรกนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เนาะไซส์ MM นะคะ รอบนี้ก็คือเข้ามาจุกๆเลย สาม ใบนะรุ่นนี้ห้ามพลาดใช้ดีมากคือละฮิตมากมีพอสนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะ จะเป็น rare item เพราะว่ารุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่นมินินะคะ จะเป็นรุ่นที่ใหญ่กว่ารุ่นมินินิดนึง ซึ่งใส่ iPhone Pro Max ได้ น่ารักมากนะคะ อันนี้ควรตาม rare item มากๆต่อไปรุ่นนี้ไม่มีไม่ได้ของสามัญประจำบ้านใช้ดีใช้ทนนะคะ แล้วก็ฮิตตลอดกาลเลย ต่อไปเป็นรุ่นนี้นะคะวาวิน พี เอ็ม ค่ะ หรือเรียกกันว่ารุ่นแม่ชมนะคะค้าที่ซื้อจากทางร้านไปนะคะ ชอบมาก น้องคือใช้ง่ายแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะ ที่สำคัญราคาดีมาก ไม่มีไม่ได้นะคะพาพิลอน สามสิบ ค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตแบบฮิตมาก แล้วไมนี้คือมาทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ ราคาเดียวคือได้ สอง ใบเลยคุ้มมาก รุ่นนี้นะคะ โนเอ พี เอ็ม ค่ะ ทุกคนอันนี้ใช้ง่ายใช้ดีมากๆ แล้วขายดีมากๆนะคะน่ารักฮิตตลอดกาลเลยนะคะ